เลิกออกของใหม่กี่โมงไม่รู้จริงๆทาแก้มก็เลิศทาปากก็ฉ่ำซื้อเครียดไหมน่ารักทุกสีเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะจ๊ะสำสำหรับคลิปวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะคะนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวบลัชออนน้องกระตุยกันนะคะทุกคนสิ่งนี้ก็คือ four U two Dear Me Liquid Blush นั่นเองอันนี้อ่ะเขาจะเลิกออกของใหม่กี่โมงไม่รู้จริงว่าแต่ที่รู้ๆว่าเลนไทน์ปีนี้เรามีบลัชน้องกระต่ายค่ะทุกคนรักมากรอบนี้คือเกินไปมากจริงๆตั้งแต่packaging ที่เป็นหูกระต่ายแบบนี้แล้ว ซึ่งรอบนี้เขาออกมาเป็น Liquid Blush ทั้งหมด เจ็ด เฉดสีเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสวอชสีไว้ให้ดูอีกทีนะว่าทั้ง เจ็ด เฉดสีเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือมีครบเลย warm tone cool tone นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาสวอชบนหน้าให้ดูทั้ง เจ็ด เฉดสีกันไปเลยค่ะทุกคน ได้เอาไว้ตัดสินใจเลือกซื้อกันถูกนะจ๊ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าทาได้ทั้งตาแก้มปากเลย อันเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งสีในคอลเลกชันนี้เลยถึงมากนะปัดแล้วแบบแก้มน่ารัก finish dewy สวยฉ่ำมาก ก็เดี๋ยวจะมาสวอชบนผิวให้ดูทุกสีทั้งแก้มแล้วก็ปากเลย แต่พร้อมจะดูรีวิวแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะ แล้วมาเจอคลิปนี้กันเป็นคลิปแรกยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราอย่าลืมกด subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย go go แต่ว่าจะมาสอนวิธีการใช้เจ้าบลัชกระต่ายตัวนี้ด้วยว่าแบบน้องสามารถเอามาใช้ทำอะไรบนหน้าได้บ้าง แล้วก็ให้แต่งหน้าได้แบบสวยจึ้งนะคะทุกคน packaging เขาก็คือจะเป็นลักษณะจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือนกับ Liquid Blush ตัวก่อนๆที่หัวแปรงเป็นแบบเล็กๆ อันเนี้ยมาในหัวแปรงจิ้มจุ่มที่แบบใหญ่มากทุกคน หลายๆคนก็อาจจะงงว่าเอ้ย แล้วมันใช้ยังไง แนะนำให้เอามา dot ตรงหลังมือก่อนนะคะ ทุกคนเห็นปะคือ pigment สีเขาชัดมากๆ หลังจากนั้นเราก็ค่อย blend blend น้องเขานะคะทุกคนนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้เรา control เนื้อสีได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งสำหรับเบอร์สองนะคะ เขาจะออกส้มๆนิดนึง เราจะเอามาใช้เป็น corrector ก่อนจะลงคอนซีลเลอร์นะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่อยากแนะนำคนที่มีปัญหาแพนด้ามากๆ corrector นะคะ correct สีใต้ตาของเราก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ส่วนตัว ตั้งแต่ใช้วิธีเนี้ยก็คือค้นพบว่ามันคือมันกลบใต้ตาได้ดีกว่าด้านที่ลงคอนซีลเลอร์เฉยๆ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์อะไรก็ได้เลยที่แกใช้อยู่นะ จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำหรือแปรงในการ blend ออกได้เลยนะ ซึ่งเป็นภูมิแพ้นะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูคือรู้สึกมันทำให้แบบพวกริ้วๆใต้ตาแล้วก็บริเวณรอบดวงตา มันดูตื้น ดูฟู ดูสว่างสดใสขึ้นนะ อ่ะต่อกันในส่วนของ blush นะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นเบอร์ หก มาเล่นให้ดูกันนะคะ บริเวณที่ลง blush นะ แนะนำว่าให้อยู่ตรงประมาณกึ่งกลางนะคะ ไม่เลยปีกจมูก แล้วก็ไม่เกินหางตานะฉันน่าปัดแบบนี้มาสักพักแล้วแต่ว่าซึ่งเพิ่งค้นพบว่าเป็นเทคนิคที่ช่างเกาหลีก็ใช้เหมือนกัน เวลาที่เราเพิ่มจากน้อยไปมากอะ่ะ มันจะทำให้กะปริมาณได้ง่ายกว่าเวลาที่เรา dot ไปแล้ว แล้วมันแบบเฮ้ยมันเข้มเกินไปเงี้ยมันแนะนำว่าให้ค่อยๆบิวจากน้อยไปมากนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้คือเบอร์หกเป็นสีแบบตุมูตุมีมากๆใช้เป็นเบอร์สามละกัน เป็นสีที่ฉันชอบมาก เป็นแบบ SONGJE favorite เลย ซึ่งเบอร์สามอ่ะเขาจะเป็นสีแบบชมพูอมแดงๆสาวๆโตอินเขาใช้กันเลยทุกคนคือสีฉ่ำมาก แล้วก็สิ่งที่ควรระวังคือถ้าเกิดใครมีร่องใต้ตาเหมือนกัน อย่าปัดให้มันโดนเส้นร่องใต้ตานะ ไม่งั้นมันจะทำให้แบบเอยดูโทรมได้ สวยมาก ใครที่ชอบแต่งหน้าแบบสาวจีนห้ามพลาดสีนี้เลยเบอร์เลยนะว่า โฟร์ ยู ทู รอบเนี้ยทำเนื้อถึงมาก คือเนื้อบลัชแบบสีชัดฉ่ำเกลี่ยง่าย แต่เกลี่ยแล้วก็คือให้ความเนียนกับผิวสีดูเป็นธรรมชาติมากๆ แบบไม่ดูตกใจไม่ดูเป็นตูดลิง อยากได้ความชัดฉ่ำแบบพี่สาวจีนก็เพิ่มความเข้มขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดปัดเบาๆประมาณนี้ก็จะได้ความลุคธรรมชาติแก้มละเลื่อละเลื่อเนาะ มันทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะทุกคน ก็จะใช้น้องคนนี้ในการมาแตะเป็นอายแชโดว์ด้วยเลย เพราะดูดีแล้วคือเกลี่ยแล้วเนียน smooth มาก ส่วนพวกขอบตาล่างบริเวณเล็กๆ แนะนำให้ใช้แปรงในการลงนะคะ ทุกคนมันจะได้อยู่ในบริเวณที่มันควรจะอยู่เนาะ ถ้าสมมติว่าเราใช้นิ้วบางทีมันอาจจะเลอะมาส่วนอื่นได้ อ่ะสุดท้ายก็ทำใจไม่ได้เดี๋ยวเรามาสวอตกันไปเลยทุกสี จริงๆเหมือนกันว่าพอลงผิวแบบในทุกๆสีแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครมั่นใจว่าตัวเองแบบ professional แล้วก็ dot แบบนี้ไปได้เลยค่ะพี่สาว สีนี้คือสาวๆผิวแทนน่าจะชอบเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือศูนย์หนึ่งทั้งแก้มแล้วก็ปากเป็นโทนแบบส้มน้ำตาลตุ่นๆ สีนี้คือ warm tone warm ใจสวยมาก มาก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองสีบีคายนะคะทุกคน สีเนี้ยมันก็จะออกเป็นส้มอมแดงหวานๆฉ่ำเลยแก คือสีนี้น่ารักมากปะสีเนี้ยจะเป็นโทนส้มอมแดงหวานฉ่ำอะสายเกาก็ได้สายฝอก็เลิศนะ เลิศคือจะมีความแบบบ่มแดดเบาๆ แกคือเนื้อรอบนี้ทำถึงมาก ทาแก้มก็สวยทาปากก็เลิศเบอร์สองคือน่ารักมาก สีแบบเกาหลีก็ใจสุด อันนี้เบอร์สามนะคะ เบอร์สามจะออกแบบชมพูแดงๆ คือเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยแล้วมันแบบเนียนไปกับผิว แล้วให้ finish แก้มที่ดูแบบมีความฉ่ำ dewy สวยมาก เบอร์สามเป็นสีที่ทุกคนต้องไป ซี เอฟ เป็นแก้มฉ่ำแบบพี่สาวจีนเลยทุกคนสวยมากสามสี Work Hard นะคะ จะเป็นชมพูอมแดงสีของพี่สาวจีนแบบติ๊กถูกทุกข้อ มาต่อที่เบอร์สี่นะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Don't Rush นะคะทุกคน คือฉันชอบชื่อสีแต่ละอันในคอมากเลยอะแดงเชอรี่คือนิดเดียวพอนะ สีนี้เตือนเลย ม่วงสีนี้คือจะมีความม่วงเบอร์รี่ก่ำๆนะ ถ้าใครแบบว่ากลัวว่ามือจะแน่นไปใช้ฟองน้ำหรือแปรงมาช่วย blend ได้นะคะ ที่ก่ำๆที่ผิวไหนก็ปัดรอดแน่นอนอะแล้วมันดูแบบปัดแล้วไม่ดูแก้มช้ำแต่ตอนปาดออกมาสีเข้มตกใจแต่พอแบบ blend แล้วแกคือมันสวยมาก แก้มโทนเบอร์รี่ละเลื่อนละเลื่อเหมือนแบบว่าหิม feel เหมือนพี่สาวขี้หนาวหิมะบาดหน้าอะไรแบบนี้ ไอ้สีเข้มๆอะทาแค่นี้พอเลย แล้วก็เมมออก เป็นม่วงเบอร์รี่ก่ำๆที่กำลังฮิต in trend ทาแก้มก็เลิศทาปากก็ฉ่ำนะคะทุกสีนี้ก็เป็นอีกสีที่recommend นะทุกคนคือมันแบบสวยมาก ไปต่อจ้ะ ไปต่อที่เบอร์ห้านะคะ สีนี้คือสี Stay Strong นะคะทุกคน สีเนี้ยจะออก feel ชมพูราสเบอร์รี่รีปัดแล้วน่ารักน่าหยิกกับทุกคนอุ้ยสีนี้น่ารักมาก คนซื้อเครียดไหม น่ารักทุกสีเลย ฉันอยากจะบ้า สีเนี้ยคือเป็นชมพูแบบ everyday look เลยใช้ได้ทุกวันปัดปัดแล้วคือให้ลุคแบบสาวน้อยน่ารักน่าหยิกมากทุกคน จากสีนี้ชื่อว่าสี Go Around นะคะทุกคนสีเขาจะเป็นโทนชมพูเจ้าหญิงบาร์บี้แบบน่ารักมาก คือมีความเป็นชมพูบาร์บี้แบบโรงเรียนเจ้าหญิงมากทุกคน โรงเรียนเจ้าหญิงสาวน้อยหวานฉ่ำสุดๆนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้า feel โทนชมพูอยู่แล้วก็คือห้ามพลาดเบอร์หกเลย รู้สึกว่าสีเนี้ยทาลงปากแล้วอะมันแจ่มไปนิดนึงแต่มันน่ารักนะทุกคน แต่ว่าพอทาลงแก้มคือแบบพอดีมากเป็นบาร์บี้ที่ถูกต้องบาร์บี้แบบไม่ตะโกนเกิน และสีสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือเบอร์ ศูนย์เจ็ด สี Wake Up นั่นเองนะคะ เป็นสีเป็นสีที่คนอยากเห็นรีวิวกันเยอะมากๆแบบว่าม่วงเพราะมันเป็นสีแบบม่วงฉ่ำๆเลยต้องแบบจะเรียกม่วงอะไรดี เรารู้สึกว่าเขาเป็น feel ม่วงลาเวนเดอร์ม่วงเป็นม่วงลาเวนเดอร์ cool tone เลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งแกดูว่าพอปัดลงผิวแล้วอะ มันไม่ม่วงเกินแล้วก็ไม่ชมพูเกินคือพอดีมากๆ ใครใครที่ชอบแต่งหน้าแบบ makeup cool tone ฉ่ำๆ หน้าผ่องๆ คือต้องสีนี้เลย สีเบอร์ศูนย์เจ็ดทุกคน ปัดเดี่ยวๆก็น่ารักเลย ฉันให้เทียบดู หก มันจะมีความอมแดงๆนะคะ แต่ว่า ศูนย์เจ็ดอะมีความแบบชมพูม่วงๆขึ้นมาเลย ทาปากไม่ค่อย work นะคะสีเนี้ย เอามาทาแก้มมาแหละดีแล้วอย่าหาทาปาก นี้ไม่ได้เล่นตลกลิเกอะไร แต่ว่ามาทำให้ดูว่าทาปากได้ไหม สรุปไม่ได้สีเนี้ย ทาแก้มพอนะอย่าหาทาปาก ก็สวอชครบทั้ง เจ็ด สีแล้วนะคะสำหรับเจ้าน้อง โฟร์ ยู ทู Dear Me Blush กระตุยตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างมีใครแบบว่าเล็งสีไหนกันไว้ไหมคือบอกเลยนะว่า คือพูดเลยนะว่าเป็น เจ็ด เฉดสีที่แบบสวยทุกสีจริง ๆ แล้วก็สีคือเขาทำมาดีมากๆนะคะ ทั้ง warm tone cool tone เลยอย่างแบบสีโทนชมพูคือน่ารักปัดแล้วแบบหน้าผ่องมาก ซึ่งเฉดสีนะคะ เลือกตามความชอบได้เลยทุกคนคือทั้ง เจ็ด เฉดสีเป็นโทนที่แบบใช้ง่ายปัดง่ายใน everyday look นะคะ ส่วนก็เดี๋ยวจะมา recommend สีให้นะคะสำหรับสาวๆ warm tone เนาะก็แนะนำเป็นเบอร์ หนึ่ง สอง สาม feel ติดมาทางแบบ peach peach ส้มๆ นิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบโทนชมพูก็จะ recommend เป็นเบอร์ ห้า อีกสีนะคะ คือเบอร์ ห้า เนี่ย เป็นโทนชมพูกลางๆ แบบสี neutral เลย คือแบบใช้ได้ทั้ง warm tone cool tone เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสาวๆ cool tone หรือว่าชอบแต่งหน้าโทนชมพูนะคะ ก็ก็จะแนะนำเป็นเบอร์ สี่ ห้า หก เลยนะคะ จะเป็นโทนแบบมีความชมพูสดใสเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงนะ เป็นสามสีที่ปัดแล้วน่ารักน่าหยิกมากทุกคน ในส่วนของเนื้อตัวนี้นะคะพูดทำดีทำถึงมากๆ คือเป็นเนื้อฉ่ำที่สีชัดปัดง่ายให้ finish ที่แบบแก้ม dewy ฉ่ำดูสุขภาพดีนะคะแต่วิธีในการใช้งานที่ safe ที่สุดเลยนะคะ แนะนำให้เอามาแบบมา warm ที่หลังมือก่อน แล้วก็ค่อยๆบิวจากน้อยไปมากนะคะ มันก็จะทำให้เรา control ตัวสี blush ได้ง่ายขึ้นนะคะหวังว่าเทคนิคในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนกันนะคะ แล้วก็แล้วก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนนี้ก็ลืมบอกราคา น้องคนนี้ราคาจัดโปรอยู่นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะทุกคน ชอบสีไหนเล็งสีไหนก็ลองไปก็ลองไปสวอชเนื้อที่เคาน์เตอร์ดูกันอีกครั้งได้เลยนะคะโอเคก็ครบเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้คือจัดเต็มมากๆ ป้ายยาสวอชสีแล้วก็แชร์เทคนิคกันไปด้วยนะคะจะใครไปตามสีไหนตามก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน โอเคสำหรับนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยนะคะ อยากดูคอนเทนต์ประมาณไหนอีกก็สามารถ request เข้ามากันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย